ามแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ อะไร
พี่
เป็นไร
คิดว่าว่าทำงานมากๆเงี้ยเพื่อนฝูงหายหมด
มันไม่มีใครคบก็คบกันเองแล้วกัน
โธ่
เออเพราะอะไรรู้ไหมมันต้องมีแต่คนที่ซีปึกเท่านั้นนะที่ถึงจะทนกับพวกเราได้
เออ เข้าอกเข้าใจอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
แต่แขกรับเชิญของเราวันนี้
ค่ะ
เขาซีปึกเลยเรียกว่าเป็นคู่ซีที่แบบว่าเหนียวแน่นปึกเลยอ่ะแล้วก็แซ่บทุกคนด้วยนะคะ
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวไปพบกับคู่ซีสุดแซ่บของเราเลยค่ะเบลล่า ราณีนะคะแล้วก็น้องอันดากุลธีรานะคะจ๊ะ จิตตาภาและน้องชาเลตวาสิตาค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาเลยมาเลยกัน
เชิญค่ะ เชิญ
นั่งกันเลยค่ะเดี๋ยวนะใครซีคือคนนี้ซีกับคนนี้แล้วคนนี้ซีกันอย่างนี้ใช่ไหม
เลยทีเดียวตาย
ไม่ใช่ค่ะ คนโตซีกับคนเล็ก
อ๋อเหรอ สองคนนี้ซีกันสองคนนี้กลายเป็นคู่ซีกัน
อ๋อ อืม
ค่ะ
อ้าวมีหน้าแหละดิฉันเลยคู่กับคุณแม่
อ่า <laughs> แต่แปลกนะ
รำคาญ
นี่ดูสิต่างวัยนะแต่ซีกันได้นะเอ
เอ อเอ
ค่ะไม่ใช
อ
อ่
พวกเนี้ยน้องสองคู่เนี่ยนะคะเขาเริ่มซีกันจากการทำงานถ่ายละครเนี่ยแหละ
ฮะ อ๋
คือน้องชาเลต
อ๋อ
อ
กับน้องจ๊ะเนี่ยก็คือเจอกันในกองถ่าย
ค่ะ
The Sixth Sense ภาคแรกใช่ไหมคะ
อ่า
อืมอืม
ส่วนเบลล่ากับน้องอันดาเนี่ยก็มาต้องมาเล่นสลับร่างกัน
เออใช่
อืม
อ่าใน
พรพรหมไง
อืมใช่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 
พรพรหมเวง
ค่ะ
เออ
คือรู้สึกถูกชะตาเด็กคนนี้ตั้งแต่แรกเลย
เห
อ๋อเหรอ
ว่าแบบน้องเขาก็เข้ามาเลยพี่เบลล่าหนูดูละครพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยชอบพี่มาก
รอ
อ๋อ
เลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมากอดมาหอมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนางเป็นงานนะนางเป็นงาน
ใช่
อัน
อันดาเจอพี่เบลล่าแล้วเป็นไงบ้างวันแรก
วันแรกก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เจอพี่เบลล่า พี่เบลล่าสวย น่ารักมีเสน่ห์ค่ะ
นี่
เฮ้ยมันเหมือนแบบ
เห็นไหม นางเข้าใจพูดไหม
นะเข้าใจไปหมดเลยนะ
เออ
อีกคู่หนึ่งบ้างคู่ของน้องจ๊ะกับ
เออ
ค่ะ
ชาเลตอันนี้บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยเพราะจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยจ๊ะเนี่ยแบบไม่ชอบเด็กใช่ไหมคะ
ไม่ชอบเลยค่ะ
แล้วไงอ่ะ
แต่มาถูกชะตาเขาได้ยังไงล่ะ
อืมชาเลตเหมือนจ๊ะมาก
เหรอ
คือสไตล์ใกล้เคียงกันมาก
เกลียดผู้ใหญ่เหรอ
<laughs> ไม่คือหมายถึงว่า
หนูไม่เกลียดค่ะ หนูรักพี่
อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่ตรงนั้น
เออแล้ว
ไอ้น่าหอมกันอีก
แล้วยังไงอ่ะแล้วทำไมจะเจอชาเลต
ก็คือพอเจอเขาครั้งแรกเขาก็เข้ามาแบบ ตอนนั้นมีเขยบ้านนอก on air อยู่ค่ะน้องก็เข้ามาเออได้ดูละครพี่จ๊ะเล่นคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อ๋อ เออ ได้ไหม
แต่จริงๆอ่ะ
เป็นแนวนั้น
เออ
ชาเลตเนี่ยตอนเจอพี่จ๊ะครั้งแรกเนี่ยกลัวใช่ไหม
กลัวมากค่ะพี่จ๋าจะชอบเด็กไหมเนี่ย
เหรอเหรอ
เรารู้มาก่อนเหรอว่าเขาไม่ชอบเด็กเหรอ
ค่ะสุดท้าย รู้ค่ะรู้
แล้วรู้ได้ไงรู้ได้ไงอ่ะ
เอาทำการบ้านมาทำกัน
รู้แบบคุณแม่บอกว่าต้องต้องอย่างนี้เลยนะพี่จ๋าเขาไม่ชอบเด็กแล้วค่ะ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 ตอนแรกเรา
อ๋อเหรอ
เลยวิ่งเข้าไปก่อนเลยค่ะแบบ
เอ
อ๋อเหรอ
อเรียกได้ว่าเด็กนี่ได้ทำลายกำแพงทุกอย่างนะ
เออใช่
ทำให้เราหลงรักได้ทันทีจ้าบอกว่าชาเลตเนี่ยหน้าเหมือนตัวเองตอนเด็กๆด้วย
เก่ง
ก็มีส่วนค่ะแต่ที่เหมือนมากกว่าคือ
เออ
character
อ๋อเห
แล้วก็
อืม
รอ
นิสัยคือเห็นน้องแต่งตัวแล้วแบบเหมือนเลยตอน
เออ
จริงเหรอ
จ้าแบบเจ็ดแปดขวบจ้าก็แต่งอย่างไม่ใส่กระโปรง
เออ
เล่นแบบของเล่นเด็กผู้ชายไม่เล่นตุ๊กตาไม่อะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
ม
ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเด็กคนนี้แหมฉันเหมือนฉันจริงๆ
เขาบอกว่าในการทำงานเนี่ยนะคะ ก็คือสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยคือเป็นสุดยอดของความปวดหัวเลย แต่ว่าสำหรับน้องๆสองคนนี้ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวลองให้เบลล่ากับน้องจ๊ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้โห อันดานี่สุดยอดค่ะทำงานไม่ต่างจากผู้ใหญ่คนนึงเลยค่ะ
เออ
เวลาแบบ
เหรอ
อืม
ซึมซับตัวละครนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นตันหยงอย่างเงี้ย
เออ น่าอิน
อืม
นางนางรักนาวีได้โดยที่ไม่มีใครแบบต้องบอกอะค่ะ
เลย เออ
อ๋อ
ตอนนั้นหนูคิดอะไรตอนเล่นตอนเล่น
หนูก็คิดในใจว่าพี่เบลล่ามาอยู่ในร่างหนู
เออแล้วเวลาร้องไห้ร้องไห้ทำไงอ่ะ
อืม
หนูไม่รู้ว่าค่ะหนูใช้บิวเอา
บิว
บิว
บิวยังไง
เจ้า
บิวคิดว่าป๊าป๊ามาม่าไม่รักเราแล้วน้ำตาหนูก็ไหล
เออ
เห
เลย
แค่นี้เองเอออันนี้อันนี้ล่ะยังไง
รอ
ชาเลตจะเหมือนกันเขาอายุแค่นี้แต่ว่าเขาทำงานในในโหมดของผู้ใหญ่
อืมอืมอืม
คืออย่าง Sixth Sense เนี่ยถ่ายโหดมาก
อ่า
เราถ่ายกันถึงตีห้าหกโมง
มีฉากกลางคืนนะโอ้โห
อืม
คือจ้ายังแบบ
อืม
<laughs> ไม่ไหวแล้วแต่ชาเลตนี่คือคึกเล่นตลอด
หนูไม่เคยงองแงเลยเหรอลูกมีไหม
เออเออเออนางรถอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ละครจบแล้วแต่ว่าสองคนนี้ยังไม่จบได้ค่ะว่าก็ยัง hang out ยังติดต่อกันไปไหนต่อไหน
อ่
อะไร
กันอะไรอย่างนี้
า ไปไหนกันบ้างคู่เราไปไหนกัน
ก็ไปร้องคาราโอเกะด้วยกัน
ฮะ
จริงเหรอ
ชอบร้องชอบร้องเพลงของใคร
เออ
เออ
ชอบร้องเพลงของพี่แพรวค่ะ
น้องอันดา
แพรว
แมว
สักหน่อยได้ไหมหนึ่งสองสาม
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คอยไป
เออ
ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา เคียงเงาตา
อู้ตายแล้วเสียงดีด้วยอ่ะ
เอ้ยน่า
เออ
รัก เสียงคนเงี้ยร้องเพลงเพราะใช่ไหมเออกลัวกลัวอยู่
ไม่ใช่แค่เพลงของคุณแพรวนะ
เพลงอะไรอีกอะ
เออ
นี่นางไม่ตกเทรนด์ล่าสุดกระแสแอปแบลคิโยมิ
อุ้ยเหรอ
มา
โชว์หน่อยสิ
เออซะหน่อยซะหน่อยโอเคหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
한눈 팔 지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼
สองสาม เออ
난 니꺼
เออ
새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로.
เออ
ไอ้ยะ
일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀 귀 요미, 귀 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은
เออ
ไอ้ยะ
귀요미, 귀요미.
เหมือนเลยอ่ะ
เออ
เอาล่ะ
ตายฉันอยากทำนั่งจะดูดีไหม
ได้ ต่อไปเป็นรอบพวกเราแล้วพร้อมแล้ว music มา
한눈 팔 지 마.
ต้องยืนไหม
누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 사도 귀요미, 이 귀요미, 이 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미.
เออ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 
ไม่ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ไม่ใช่กำหมัดเข้าไปในปาก
เอาเหรอ
โอ้ตายแล้วโอ้
เออ
น่ารักอ่ะ
นี่แต่เรื่องเต้นนี่ขอให้บอกเลยนะ
โอ้ตายแล้วน้ำตาไหลเลย
เพราะว่าน้องอันดาเนี่ยนางไปเต้นกลางสุวรรณภูมิเลยจ้า
ฮะ
เพลงอะไรคะลูก
เต้นอะไร
เพลงของพี่มากค่ะ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปที่คุณแม่ส่งมาให้เราดูเลยค่ะ
เสียงกองลบดังสนั่นเราชายชะกันผมปะปะทีให้ยอมลบและก็เต็มที่ทำให้พี่ฉันที่ได้เธอกัน
ตัวมันยาว
เออ
ตกดึกฉันชักเรียกมันคิดถึงยอดรักงามใหญ่
เออ
ถ้าต้องระบายกันไปลุกขึ้นมาซะ อะไรค่ะค่ะค่ะเฮ้
เออเออ
นี่ต่อไป
ลูกคะ
จะเป็นเจ้าแม่ cover หรือเปล่าเนี่ย
เออเอามาด้านคู่นี้กันบ้างดีกว่าถึงไม่ได้ไปร้องคาราโอเกะแต่ว่าเจอของอะไรซื้อฝากกันตลอด
ฮะ
เออส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นอะไรที่ไม่ไม่เชิงซื้อฝากค่ะ จริงๆถามเลยแหละ
เออ เออ
ถามเลยว่าแบบเขาอยากได้อะไร เพราะว่าชาเลตเขาเขาแอบเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนิดนึง
อ๋อเหรอ
โอ้โห หมวกรองเท้า
เออ เออ
กางเกงเสื้อแบบสีสันจัดจ้าน
แล้วที่ซื้ออะไรฝากเขา
อยากได้อะไรที่เอ
กูฟี่
เออ
กูฟี่
อ
ปะโถ
กูฟี่ที่เป็นหมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ทำไมอยากได้ตัวเนี้ย
อ๋อทำไมถึงอยากได้กูฟี่อ่ะ
เพราะว่ามันน่ารักดีอะค่ะ
เอ้ยพี่ว่าไม่ใช่น่ารักพี่ว่ามันหน้าเหมือนเรามากกว่านะ ไม่เชื่อเอามาดูสิไม่เชื่อก็ลองใส่ที่ชา
จริงด้วย
อ๋อรู้แล้วเหมือนตรงไหน
เลต เออลองใส่สิลองใส่สิ
อ้าวก็ใช่อดีตัวเองไม่รู้ไง
เออแล้วดูฟันดิ โคตรจะเหมือนเลยอ่ะ
คือจ๊ะซื้อซื้อมาฝาก
ซื้อมาฝากยังไม่ได้ให้
อ๋อ
ยังไม่ได้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อถึงไม่ให้เปิดกระเป๋าค่ะพี่จะไม่ให้เปิดกระเป๋า
อ๋อเหรอเหรอจะไปเปิดกระเป๋าเขา
ค่ะพี่จะไม่ให้เปิดกระเป๋าเพราะมีอันนี้อยู่
อ๋อเขาจะเตรียมมาให้เราเอาอย่างนี้มาดูกันดีกว่าที่ที่จ้าบอกว่าชาเลตแต่งตัวเยอะเออไปดูเซ
อ่ะไปไปดู
เขาตกกระจายกันนะเซ่
ใจที่หนูมีของเยอะ
เยอะมาก ไหนนำโชว์สินำโชว์
อันนี้คือมีคนให้หนูมาค่ะเขาใส่ไม่ได้ก็เลยให้หนู
เขาใส่ไม่ให้เลยเลยให้หนู เออเออ
แล้วอันนี้คุณ
รักของพี่ชมพู่ลูก
คุณแม่เห็นมันน่ารักก็เลยซื้อให้หนูมันหนังมันดีอะ
เยอะมากนะ
ด้านบนอ่ะอันนั้นด้านบนอ่ะอันริมเลยอันริมอ่ะ
อันนี้เพื่อนหนูซื้อให้ค่ะ
เรามีแต่คนให้ตลอดนะเราอ่ะ
รองเท้าแบบนี้เราจะใส่กับอะไรคะชาเลต
เออแมทกันไง
แล้วต้องใส่กับเสื้อผ้าและก็หมวกค่ะ
อ่าไหนลองเลือกสิเลือกเลือก
ลองแมทให้ดู
เออเออเออ
อันนี้ค่ะ
อันนี้คือเสื้อหรือกางเกง
กางเกงค่ะ
กางเกงสองสี
กางเกงสองสี
อ่า
มาเดี๋ยวป้าถือ
แล้วแล้วเสื้อเราเสื้อล่ะ
เสื้อต้องใส่อันนี้ค่ะ
อันนี้อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงต้องใส่คู่กันอย่างนี้
เป็นแดงขาวน้ำเงินอย่างเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
มันมันสีมันเยอะไปไหมเนี่ยฮะ
ไม่เยอะนะคะมันดีอยู่
แล้วนี้ต้องใส่กับหมวกอะไรใส่หมวกอะไร
นั่นไงเอา
เอาโกฟี่ถอดก่อนเลยเอา โอ้ยนางหมวกเยอะนะอ๋อนี่เป็นยีน
ก็เป็นยีนส์นี่
อ๋อหนูก็มีเหรอ
มี
อ๋อเป็นหมวกเด็ก
หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นมีหมวกนักบิน
อันนี้จะไปไปบินที่ไหนนะลูก
หมวกนักบินต้องใส่กับชุดอะไรหนูมีอีกแล้วเหรอ
สีชมพู
เหรอเราก็แต่งตัวเหมือนกันนะเราเนี่ยเออเฮ้ย
เฮ้ยมีใส่แว่นได้ด้วยเออเออน่ารักอ่ะ
เอาอย่างนี้ความแซ่บของคู่ซีนี่ยังไม่หมดเห็นบอกว่าอะไรนะจะเต้นเต้นเพลงอะไรนะ
เกรงใจ
เกรงใจใครเกรงใจใคร เกรงใจเปล่า ช่วงหน้าดูการใครเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
มีผู้หญิงมาวุ่นด้วย
พี่อายก็เหมือนนี่
อ้าวเธอเป็นคู่จิ้นเหรอหรือว่าเป็นอะไรกันยังไง
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน
นี่เราพูดถึงใครนะ
ตกลงว่าพี่เวียเขาจีบเธอ
ว้าย
จบง่ายๆอย่างนี้แหละ
กลับเป็นลูกแม่จีจ้า
หายใจคืดคราดแล้วก็อาเจียนนมตลอดแล้วเครียดนั่งร้องไห้เลยอะไรเงี้ยคือเราทรมานเราไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร
มองท้องฟ้าจะเห็นเมฆลอย คอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเหมือนลมพัดแผ่วเบา กินเงาตา
กลิ่นอายสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มฉ่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอร่างกายคนเหงาทำไม
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนหวังหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือ ความกังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
แปลกใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแบบตกกระใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆ
ยังไงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงจังก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอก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 เกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจ
เอามา มามากลับมาเชิญค่ะเชิญ
เออนางก็เต้นได้นะชุดนี้
เก่งมากลูก
แต่เราอยากรู้ว่าเธอทันหลุยแรปเตอร์ด้วยเหรอ
ดู YouTube ไงคะ
โอ้โห
ใช่ดู YouTube
เออ
ไม่ใช่แค่เพลงนี้นะที่เขาทันนะเห็นมีทันเพลงเลยนะอะไรนะดอกไม้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอะไรใช่ไหม
อ๋อเพลงนี้ง่ายปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
ไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกบ่งบอกความ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
เอาเอาไม่หยุด
จริง
พอแล้ว
อ๋อ
มันไม่เลวทีเดียว
แล้วทำไมหนูไม่รู้จักเพลงเก่าๆคะลูก
ก็ในกองนะคะเขาก็บอกว่าหนูรู้จักเพลงเก่าๆเพราะหนูตายมานานแล้ว
หนูตายไป
คือหมายถึงหมายถึง
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเอาใหม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงในเรื่องอะค่ะเขาเล่นเป็นกุมารทอง
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งตายมานานมากแล้ว
อ๋อพวกพวกนี้นะทั้งคู่เนี่ยมันคบกันไปคบกันมาบางทีเนี่ยน้องอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะแต่ว่าพี่เนี่ยจะชี้ให้ดูอย่างหนึ่งนะว่าเบลล่าเนี่ยเขาชอบอะไรที่กุ๊กกิ๊กมากๆเลยอ่า
อ๋อ
มาดู
อ๋ออันนี้คือของเบลล่า
นี่ดู
ค่ะ
นี่คืออยู่แก๊งเดียวกับฉันได้เลยนะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
นี่
บาปบุญ
นี่มันของชาเลตไม่ใช่เหรอคะ
ของหนูค่ะ
อ๋อ
อันนี้แฟนคลับให้มาค่ะ
เออตอนนี้ชาเลตกำลังอยากได้นะคะ นี่ไง
โหนี่มันห้าวจังเลยนะ
ก็บางทีแล้วแต่ค่ะแล้วแต่วัน
ใส่แล้วไง
แล้วแต่ลม
เอ้ยฉันรู้
แล้วก็ใส่
ใส่ใส่อันนี้เพื่อซ้อนมอไซค์โดยเฉพาะ
อะไร
อ๋อ
ใครซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ
เอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
รู้ไหมอันดาเขาพี่เบลล่าเขาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครอะ
วินมอไซค์
วิน
มันไม่ใช่บอกว่าไปซ้อนท้ายพระเอกอะไรอย่างนี้เหรอ
ถ้าเป็นพระเอกก็น่าจะเป็นพี่เจมส์กับพี่บอย
เนี่ย คุณคะคุณมีโฆษกส่วนตัวคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันดาก็ชอบอะไรที่เป็นตุ๊กตาแบบ
ใช่ค่ะเช่นตุ๊กตาบายหมีหมา
เออเหรอ
ที่ติดไปกับรถทุกวันเลยค่ะ
คืออะไรอะไรที่ติดกับรถ
เป็นหมาชื่อว่าเจลลี่ค่ะ
หมาเจลลี่
นี่หรือเปล่า
ขอโทษไอ้นี่เหรอนี่เหรอ
ถึงกับมีสามตัวเลยค่ะ
เจลลี่มีสามตัวไหนไหน
เนี่ย
ของมันอยู่
ชื่อของมัน
เจลลี่อ๋อ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมมีตัวอื่น
มีค่ะ
โอ้โห อุ้ยตายทำไมตัวนี้ตาเหลือกเนี่ยเอาตัวนี้แล้วอะไรอ่ะ
อ๋อตัวนี้
ไหนหันหน้าคนดู
มีคนให้ค่ะส่วนตัวนี้พี่บอยให้
อ๋อ ทำไมเขาให้ตัวนี้ยังไงถามเขาไหม
เพราะว่ามันร้องเพลงได้
อ๋อเหรอ
นี่ไง
มันจะเป็นเพลงอย่างเงี้ย
โอ้
บาร์บี้ร้องลูกทุ่งอ่ะ
ยุคนู้นด้วย
ส่วนอันนี้ก็เป็น
ตุ๊กตาบลาย
เหรอ
เนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนตาได้
อ๋อ มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ชื่อว่าวันเกิดค่ะ
วันเกิด
อาตู่ตั้งให้
อ๋อ
จริงๆมันเปลี่ยนชุด
โชว์อยากจะมีโชว์
อะไรอ่ะ ขนาดบาร์บี้ยังเล่นอย่างนี้เลยอ่ะไหนแล้วอีกสองตัวคืออะไรแล้วทำไมต้องมีหลายตัวด้วยอ่ะ
แฟนคลับให้
อ๋อ
หนูมีทุกอย่าง เอานี่ข้างในมันเป็นกระดาษ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับของเล่นของเด็กกันอยู่นะคะพิธีกรทั้งสองท่านกรุณาทำงานด้วยนะคะ
แก
เจอตุ๊กตาก็เล่นกันใหญ่เลยนะคะแต่ชาเลตบอกว่าอะไรตุ๊กตาหนูไม่เล่นเลยพวกนี้หรอกหนูเล่นอะไร
เล่นอะไร
หนูเล่น
รถรถรถ
ไหนขอดู
ไหนดูของของหนูสิลูก
นี่คือ รถทั้งหมดของชาเลตใช่ไหมคะ
มันสนุกยังไงเนี่ย
มันเปิดหลังคาได้แล้ว
อ๋อไหนต้องทำลองทำอ๋อ
อย่างนี้ต้องชอบดู Transformer นะเนี่ย
เออแล้วหนูรู้ไหมว่าเนี่ยแต่ละคันเนี่ยมันชื่ออะไรชื่ออะไรกันบ้าง
รู้ค่ะอันนี้ลัมบูจินี่ลัมบูจินี่ลัมบูจินี่
เออ
อันนี้ปอร์เช่ค่ะอันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้มินิค่ะ
เออ
อันนี้
Audi
Audi ที ที
เออ จี ที
จี ทรี
แล้วอยากได้เป็นของจริงมะ
กำลังขอพี่จ้าให้ซื้อให้อ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ไม่เบาเลยนะคันนึง
แล้วจ้าตอนเด็กๆเล่นเหมือนน้องงี้มะ
เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยทำจริง
เล่นรถบังคับเล่นเครื่องบินบังคับ
เหรอ
แบบไม่เล่นตุ๊กตาค่ะแบบยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
อ๋อก็เลยเข้ากันได้
หนูไม่ชอบปืน
โอเค
เออเล่นตุ๊กตาไป
ไปเดี๋ยวจะไปร้องเพลงละ
เออ
เดี๋ยวจะไปส่ง เนี่ยโลลิต้า
พี่ม้าคะ หนูสังเกตว่าพี่ม้าเล่นได้ทั้งรถและตุ๊กตาเลยนะคะ
ชอบว่ะจริง
คือตอนเด็กๆแรกๆพี่เล่นรถก่อน
ฮะใช่ฮะ
พอโตขึ้นไปเรื่อยๆพี่ก็กลับมาเล่นตุ๊กตา
เล่นตุ๊กตาค่ะ
อ๋อ
มานั่งนี่มา
กลับมา
มาคุยเรื่องความฮอตของสาวๆกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเบลล่าเนี่ยเขาก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
อ่า
กับเจมส์จิรายุในชาย
อ่านี่
ไปแล้ว
เออ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
แกตรง
เจมเป็นเด็กที่มีพัฒนาการค่อนข้างเร็วอะค่ะ
เออ
ตอนแรกป้าแจ๋วก็แบบต้อง brief ต้องอะไรอย่างเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเล่นไม่ได้ป้าแจ๋วก็ดุใช่ไหม
เออเออ
อืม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 
เออ
มันเริ่มสนิทกันตรงที่หนูต้องไปปลอบเขาเนี่ยแหละว่าแบบเออไม่เป็นไรนะเอาใหม่อย่างเงี้ย
เออเออ เป็นแผนเขาว่าเปล่าทำเป็นดูแบบน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าบางทีหลายครั้งความรักมันเริ่มจากความสงสาร
นี่ไง
เหรอ
ว้ายตายแล้ว
จริงหรือเปล่า
เกลียดเกลียดตัวชงมาก
อ้าวเมื่อกี้ชงเหรออุ้ยตายแล้วไม่รู้เลยเดี๋ยวนี้
ชง เนี่ยเออ
อะไรเดี๋ยวกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีมากค่ะ
ใจปฏิพัฒน์
เห็นไหม
แล้วมีคนบอกว่าอยากให้เล่นคู่กันอีก
มันเป็นเพราะอะไรว่ามันมีเคมีที่มันเข้ากัน อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อืม
กรองแก้วเธอเป็นนางสาวสีสยาม
ต้องมีใส่ชุดว่ายน้ำเดินประกวดด้วย
ใช
เออ่เอออุ้ยช่วยไปได้แบบว่าสมัยก่อนก็
ใช่ค่ะ
ซ้ำเสมอนะเออ
เป็นเป็นอย่างเงี้ยเออเออเออ
เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
มันประหม่าไหมหรือยังไง
นิดนึงค่ะ
เออ
เราก็ไม่ได้มั่นใจในรูปร่างเราขนาดนั้นด้วยอย่างเงี้ย
เนาะ
เออเออ
นี่จะบอกว่าอันที่เด็ดสุดไม่ใช่ตอนจะเดินชุดว่ายน้องว่ายน้ำหรอกฉากเนี้ยเด็ดกว่าฉากเล่นน้ำ เขาบอกว่าฉากเนี้ยนะจิ้นมากเลยอะกับเจม
อะไรยังไงเหรอ
ก็เล่นยาวเลยเล่นตั้งแต่มีแสงยันแสงหมด
เลยเหรอ
ซีดเหรอลูก
ก็นิดนึงค่ะเจมนี่สั่นเลย
เหรอ เหรอ
สั่นสู้หรือเปล่าสั่นสู้เพราะ
ค่ะ
เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันมีอะไรอ่ะจริง่
ตัวนั้น ใช
โอ้
ๆถามนางว่ามีฉากแบบนี้คนที่เขาขยันขี่มอเตอร์ไซค์เอาไก่มาส่งที่กองอะ
ไอ้ยอะไรไก่กะ
อ่ะ
เขาไม่ว่าเอาหรอ
เออ เขารู้ไหมว่าเราต้องจูบจริงเนี่ย
ไม่ดูนะเขาชอบอันนี้
ก็ไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้มันก็เป็นงานไงค่ะ
เอ๊ะเราพูดถึงใครนะ
อ๋อ ใครไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ้าวตาย
เลยสิเลย
ตกลงว่าพี่เวียเขาจีบเธอ
ว้าย
อ่าจบง่ายๆอย่างนี้แหละ
ตกลงยังไง
ไม่ได้จีบค่ะก็รู้จักกันนานแล้ว
แล้วไก่ทำไมอ่ะมาหาถึงกองเลย
เหรอ
อี
นะ
เออ
ร้านของเขาขายไก่
ฉันไม่เคยได้กินไก่เวียเลย
แกไม่ขาวเท่าน้องเขานะ
เฮ้ยเขาเขี่ยวไก่มาส่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะคือมีพี่ที่กองเขาอยากกินก็เลยแบบบอกเขาอย่างนี้เขาว่า
เออเออเออ เออเขาก็มาส่งให้
แวะมาให้ค่ะ
จริงๆของแบบนี้นะ
เออ
Messenger ส่งก็ได้อะถูกป่ะ
เล่งอ่ะอ่ะ
ถูกมา
ไม่มันเป็นทางผ่านเฉย
โอ๊ย เอาน่ะรักไม่มีพรมแดน
โอเค
ๆโอ๊
เอางี้ถามดีกว่าเขาเคยมาเล่าไหม
อืม
จริงว่าไม่มาปรึกษาเลยเหรอ
ไม่
ไม่
นี่ถามนางไม่ได้เพราะว่าน้อง
อืมก็บริสุทธิ์นะ
เออ
อันดาเนี่ยเขาก็มีหนุ่มมาเฝ้าที่กองถ่ายเหมือน
เฮ้ย
ใช่ไหมเบลล่า
เป็นเด็กเป็นเล็กนี่นะ
ใช่ค่ะชื่อน้องมิกค่ะ
เหรออุ้ยคุณหน้าเลยอ่ะ
มิก อ๋อ มิกน้ำเลย เขาเป็นใครยังไงอะอยู่
เป็น เป็นเพื่อนเฉยๆ
เป็นเพื่อนที่ไหนเป็นเพื่อนที่ไหน
เคยแคสงานด้วยกัน
อ
แคสงานด้วยกัน
อ๋
ืม
แล้วทำไมเขาต้องมาหาเราที่กองด้วยอ่ะ
อ
เขาแค่ว่าก็แค่มาชวนกินข้าวเฉยๆ
คือ เออแล้ว ชอบอ่ะ
แต่มีอีกคนนึง
มิก
เอามีคน
ฮะ
ไง
เอาที่ตกใจเลย
ตัวเองยังไม่รู้เลย
ใคร
เขาเคยพูดถึงให้ฟังเขาบอกว่าเขามีสองคนนะ
อาจารย์ ว้าย
อีกคนนึงเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่เหรอ
ชื่อพี่เซนพี่เซน
พี่เซน
แต่เขามีน้อง
ใช่ไหม อ้าวแล้วเกี่ยว
ตอนมีน้องคืออะไร
มีน้องแล้วไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนูชอบน้องเขาเหรอ
เขาก็ต้องมาดูแลน้องสิไม่ใช่มาดูแลหนู
ไม่เบานะเราอ่ะ
มีผู้ชายมารุมรุมรุมอย่างเงี้ยแต่เธอรู้ไหมจ๊ะเนี่ย
เออ
ไม่ได้มีผู้ชายมารุม มีผู้หญิงมาวุ่นด้วย
อ้าวอะไรเรางง
ยังไง
อะไรล่ะจ๊ะ
โอ้
ไอ้เราก็น่ารู้ดิ
อะไรอ่ะ ไหนชาเลตเล่าสิเล่า
ชาเลตหัวเราะได้ชั่วร้ายมากอะ
ใครอะใคร
พี่อายค่ะพี่อายก็เหมือนเนตร
อ้าว น้องอายที่เป็นนางเอกอะ
ค่ะ
นั่นไง
เอาแล้วไงอะเธอเป็นคู่จิ้นเหรอหรือว่าเป็นอะไรกันยังไง
อ๋อ คือมันกลายเป็นกระแสที่แบบพอคนเห็นว่าสนิทกันมาก
อืมอืม
ก็จะเป็นในแนวแบบไปทางคู่จิ้นอะมีการแคปรูปบางจังหวะที่แบบหันมามองหน้าแล้วแบบ
แล้วไปเขียนบรรยาย
คือเขาก็เอาไปเอออย่างนั้นน่ะ
เอาเถอะแฟนคลับมีความสุขปล่อยเขาไป
เออเอานี้เอาเรื่องอย่างนี้ดีกว่าที่ฉันอยากรู้จริงๆเลยทั้งอันดาแล้วก็น้อง
ชา
ชาเลต
ชาเลตเนี่ยเล่นละครเล่นหนังเล่นโฆษณานู่นนี่นั่นเนี่ยเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
เรียนหนูดีค่ะ
อ่ะชาเลต
เรียนหนูดีแกซีมาเลย
เกรดสี่หมดเลย
ยังเก่ง
หนูแบ่งเวลายังไงอะลูก
เวลาเราไปเรียนเราก็ต้องเรียนให้เต็มที่เพราะว่าเราไม่ได้มาโรงเรียนทุกวันเหมือนเพื่อนๆค่ะ
เออใช่
อ๋อ
หนูก็จะเอาหนังสือมาอ่านเอาแบบฝึกหัดมาทำ
อ๋อ
อืมอืม
นางก็แบ่งเวลาเป็นนะอันดาเป็นยังไง
เออเออเออ อันดาล่ะ
ก็เวลาแบบหนูว่างๆพอแบบพรุ่งนี้ก็จะไปเรียนแล้วว่าก็ต้องอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเวลาแบบยังไม่เข้าฉากไงคะ
ค่ะ
พออ่านเสร็จก็คุณแม่ก็จะพาไปท่องบท
อืม
พอขึ้นรถเสร็จก็คุณแม่ก็ให้อ่านหนังสือแต่พอปวดหัวก็นอน
อ๋อ
อ่ะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันบ้างจ๊ะ
อืม
อยากเป็นแอร์กับพยาบาลค่ะ
อ๋อ เอา
อยากเป็นผู้กำกับค่ะ
เออนี่แสดงว่ารักชอบในงานแสดงและละครมากเพราะแม่บอกเลยบอกว่านี่ถ้าเรียนตกนะหรือว่าได้เกรดไม่ดีไม่ต้องไปเล่นแล้วนะละครเนี่ยพอแม่บอกงี้แล้วเป็นไง
ร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้เลยทำไมอ่ะ
คุณแม่ตกลงกับหนูว่าถ้าอยากเล่นละครต้องเรียนให้ดีใช่ไหมคะ
เออ
แล้วหนูก็เลยบอกคุณแม่ว่าหนูยังเรียนดีอยู่เลยแล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ให้หนูเล่นละคร
เออ เออเออ
แล้วตอนนั้นอ่ะหนูเลิกดึกไงคะคุณแม่ก็เลยเห็นว่าหนูเหนื่อย
เออ เออ
หนูเลยบอกไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูคิดจะทำไงคะหนูก็ต้องทำให้ดีที่สุด
เออ เฮ้ย
ไม่น่าไว้
นางเป๊ะนะนางเป๊ะ
เฮ้ย เป็นไง
ลูกล่ะแม่มีคำสั่งอะไรบ้างไหม
ตอนแรกที่หนูถ่ายบอลพรมอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
พอกลับมาดึกคุณแม่ก็บอกอันดานอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเล่นละครอีกหนูบอกไม่เป็นไรค่ะมาม่าหนังสือเรียนอยู่ไหน
นี
แล้วก็เอามาเขียนอ่านแล้วมาม่าก็นอนหลับ
่
น่ารักมากอ่ะวันนี้คู่ซีสุดแสบของเราน่ารักจริงๆให้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
ก็ขอฝากคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ แล้วก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องลูกทาสค่ะ
อ่า
เพิ่งเปิดกล้องไปค่ะ
อื
อ่าติดตามกันนะดู
ม
ค่ะเดี๋ยวก็จะมีถ่ายจุดนัดพบอย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ
อยู่
อื
ค่ะเออเอาสิ
มอ่ะลูก
ชาเลตล่ะ
หนูมี The Sixth Sense ซีซั่นสองนะคะ
อืมอืม
รับรองว่าสนุกกว่าซีซั่นแรกนะคะมีทุกรสชาติเลยนะคะมีทั้งผีเหอเต็มไปหมดเลย
อืม เออ
ผี
เออ
ค่ะ
เผลอเลยนะ
เออจ๊ะว่าไงจ๊ะ
ของจ้าก็มี The Sixth Sense ภาคสองค่ะกำลังถ่ายทำ
ค่ะ
กัน
อยู่ก็ใครที่คิดถึงเราทั้งห้าสาวก็เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ ดีมากอืม
ค่ะอื ม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคู่ซีต่างวัยทั้งสองคู่นะเออมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากมาย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะกลับมาแซ่บกันต่อนะคะกับนางเอกนักบู๊สุดแซ่บนะคะที่วันนี้นะคะวางมือไปเลี้ยงลูกชายแล้วสักครู่เดียวค่ะ
เอ้ยจะลืมตา
เออจะเลยเคยลืมตาสมกับเป็นลูกแม่จีจ้า
หายใจคลืดคลาดแล้วก็อาเจียนนมตลอดแล้วเครียดจะนั่งร้องไห้เลยอะไรเงี้ยคือเราทรมานเราไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออเออ อืม